ชแวบ แฮปแฮปสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ที่น่ารักนะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับน้องเอ็กซ์นะครับ พี พี Auto Car นะครับผมสถานที่ตั้งตรงไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพีถึงตรงสามกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เรามีในหัว เอฟ ซี จ๊ะ
มีเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ ปี สองพันเจ็ด ออโต้มือเดียวป้ายแดงครับพี่พี คันนี้มาพร้อมม่านหลังไฟฟ้าด้วยครับผม
อย่างที่น้องเอกบอกแล้วครับสวยๆเลยนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
Honda Accord ปี สองพันเจ็ด นะครับ ออโต้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Minor Change ด้วยนะครับเป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ
ใช่
แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับแล้วไฟท้ายเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะฮะถ้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับอันที่สามเหลี่ยมก็คือสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าป่ะเนี่ยพี่
ถูกใช่ไหม <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ
ขอลอง
สีทองก็ถือว่ายังสวยอยู่นะเพื่อนๆนะ
ไอเดียว
นะครับประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ นี่ครับ บอกเลยว่าคันนี้ไม่แพงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับล้อแม็กก็เดิมๆนะครับ คันนี้เป็นม่านไฟฟ้าด้วยนะฮะ รถสวยเลยนะครับปีศูนย์เจ็ดนะเพื่อนๆนะดูฉากนี้ซะก่อน นะครับ ซื้อใช้งานครับ ขับแบบหรูๆแต่ราคาเบาๆนะเพื่อนๆนะ สวยงามอย่างมากๆนะครับริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในดีกว่าเอาเขาฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับคุณบีฮะ รถติดชึ่งเลยนะฮะโอ้โหนี่ก็ได้รับเกียรติคุณบีมาช่วยงานแล้วนะฮะตัวก็สวยสะอาดนะครับสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ แล้วก็เบาะคู่หน้านะครับ สวยๆแล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่ครับยังเลื่อนได้นะเพื่อนๆนะ ครับผมนี่ฮะ ข้างหลังมีไดโดนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
นะเพื่อนร่วมอาชีพนะอาจจะหนวกหูบ้างเล็กน้อย แต่ก็รับได้อันนั้นก็ถือว่าเรียบร้อยนะ พวงมาลัยก็เป็น เอ บี เอส นะครับก็เป็น Airbag ด้วยนะฮะแล้วมีม่านไฟฟ้าด้วยน้องเอ็กซ์ตัวนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
พี่ขอดูนิดนึง
เดี๋ยว ได้ครับ
ชวบ
กดทีเดียวพอออโต้ครับผม
โอ้โหอย่างเท่น้องเอ็กซ์ ชวบแฮปนี่ฮะเปิดได้ปิดได้นะครับ
ใช่
สมบูรณ์กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันแต่ประตูข้างสวยสะอาดนะครับแล้วก็เบาะด้านข้างนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะแล้วก็คอนโซลนะครับ
ใช่
นี่ตั้งแต่ช่องแอร์ลงมาก็ยังสวยสะอาดนะครับลายมงลายไม้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ก็
ช่องเก็บของก็ยังใช้งานได้นะครับมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นนะ
ก็เป็นอีสอ
ห้องเก็บของนะไม่ใช่หมูกรอบนะมีสามชั้นนะครับ
อร่อยครับผม
แล้วก็เบาะก็ยังสวยงามอยู่นะครับ สองแถวว่าไง สองแถวก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะวันนี้หลายคันเลยทีเดียวเชียวพนักแขนนะครับ
ครับผม
นี่ฮะลายไม้ที่วางแก้วน้ำก็ยังสวยงามอยู่ม่านหลังไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้นะขออีกสักทีได้ไหมน้องเอ็กซ์
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับพี่
นี่ครับผมแม่ยังหรูหรากันเลยทีเดียวเชียวนะครับกดลงได้ด้วยนะฮะนี่ฮะ ยังแหลมนะครับควบคุมจากคอนโซลหน้านะขอดูห้องท้ายหน่อยจ้ะน้องเอ็กซ์จ๋า ลืมบอกไปนะเพื่อนๆนะคันนี้เป็น Lpg นะครับแล้วก็เป็นถังโดนัทด้วยนะจ๊ะ มาจากศูนย์ก็มาให้ชมกันเลยนะเพื่อนๆสวยจริงๆนะฮะไป
ใช่
ห้องเครื่องกัน ขอดูห้องเครื่องหน่อย ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะจ๊ะเพื่อนๆเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่ครับคานหน้านะครับแล้วก็แคสซีนะครับก็เป็น เอ บี เอส นะครับ แผ่นเพจวิกเกอร์นะครับเพจรถยังอยู่ครบนะแล้วก็มาต้มแก๊สเป็นหัวฉีดด้วยนะ
ครับผม
ติดมาอย่างดีนะครับประหยัดอย่างมากๆบอกเลยเพื่อนๆฝาเฝอสวยนะครับวาล์วเวอร์ไม่มีดังนะฝากระโปรงก็ยังเดิมๆอยู่นะเพื่อนๆนะ
เรียบร้อย
มาเยี่ยมชมสักหนึ่งรอบดีกว่า วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบี
ครับผม
นะปิงปิงนะครับ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า Honda Accord เพื่อนๆ ปี สองพันเจ็ด นะฮะออกรถ หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆนะไฟท้ายสามเหลี่ยม รถบ้านเดิมๆนะจ๊ะ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวคันนี้เท่าไหร่นี้นะจ๊ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
ตุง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 
กับ Honda Accord ของเราครับผม
สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ว่า ดูดีครับพี่
เขาเรียกว่าเป็นยนตกรรมระดับพรีเมียม Honda Accord ของเรา นะจ๊ะ หนึ่งแสน
แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม
ออกรถแค่
หนึ่งพันบาทครับพี่
สบายๆเลยเนาะ
แต่ได้ดูที่
จริงๆไฟแนนซ์จัดเกินนะคันนี้สองแสนกว่านะเพราะเป็นศูนย์เจ็ดด้วย
ครับผม ใช่พี่
Honda Accord ออกรถ
แน่นอน
หนึ่งพัน ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะครับ
ต้อง ใช่ครับพี่
พี่จะฝ่าย เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฟรีหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับผมชื่อ พี พี Auto Car Channel ทางหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
จับมือหน่อยสุดยอดจริง มาวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสามคันที่ต้องให้รีวิวเดี๋ยวเจอกันแน่ๆครับรถสวยรถดีราคาถูกต้อง
ครับผม
พี พี เลยนะจ๊ะ
จัดไป
จะห้าหมื่น sub แล้วฝากไว้ด้วยนะครับมีของแถมแจกแน่นอนวันนี้เราสองคนขอตัวแผะไปก่อน
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ